สถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทย วันที่ 16 สิงหาคม 2564 พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 21,157 ราย เสียชีวิต 182 ราย แยกเป็นรายจังหวัดดังต่อไปนี้ ภาคเหนือ เจียงไฮ้ 22 รายเจ้า เจียงใหม่ 41 รายเจ้า น่าน 33 รายเจ้า พะเยา 18 รายเจ้า แป้ 22 รายเจ้า แม่ฮ่องสอน 1 รายเจ้า ลำปาง 14 รายเจ้า ลำปูน 14 รายเจ้า อุตรดิตถ์ 67 รายเจ้า ภาคตะวันออก จันทบุรี 147 ราย ฉะเชิงเทรา 540 ราย ชลบุรี 1,223 ราย ตราด 18 ราย ปราจีนบุรี 157 ราย ระยอง 340 ราย สระแก้ว 257 ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กาฬสินธุ์ 81 ราย ขอนแก่น 260 ราย ชัยภูมิ 250 ราย นครพนม 69 ราย นครราชสีมา 547 ราย บึงกาฬ 20 ราย บุรีรัมย์ 319 ราย มหาสารคาม 124 ราย มุกดาหาร 37 ราย ยโสธร 134 ราย ร้อยเอ็ด 256 ราย เลย 66 ราย ศรีสะเกษ 347 ราย สกลนคร 57 ราย สุรินทร์ 269 ราย หนองคาย 30 ราย หนองบัวลำภู 130 ราย อำนาจเจริญ 36 ราย อุดรธานี 210 ราย อุบลราชธานี 266 ราย ภาคใต้ กระบี่ 11 ราย ชุมพร 145 ราย ตรัง 55 ราย นครศรีธรรมราช 100 ราย นราธิวาส 179 ราย ปัตตานี 117 ราย พังงา 2 ราย พัทลุง 10 ราย ภูเก็ต 49 ราย ยะลา 117 ราย ระนอง 140 ราย สงขลา 306 ราย สตูล 21 ราย และสุราษฎร์ธานี 72 ราย ภาคตะวันตก กาญจนบุรี 344 ราย ตาก 239 ราย ประจวบคีรีขันธ์ 95 ราย เพชรบุรี 67 ราย ราชบุรี 322 ราย ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร 4,324 ราย กำแพงเพชร 153 ราย ชัยนาท 17 ราย นครนายก 235 ราย นครปฐม 449 ราย นครสวรรค์ 159 ราย นนทบุรี 790 ราย ปทุมธานี 363 ราย พระนครศรีอยุธยา 420 ราย พิจิตร 96 ราย พิษณุโลก 48 ราย เพชรบูรณ์ 94 ราย ลพบุรี 299 ราย สมุทรปราการ 1,147 ราย สมุทรสงคราม 198 ราย สมุทรสาคร 1,869 ราย สระบุรี 470 ราย สิงห์บุรี 40 ราย สุโขทัย 67 ราย สุพรรณบุรี 165 ราย อ่างทอง 214 ราย และอุทัยธานี 63 ราย โดยพบผู้ติดเชื้อภายในเรือนจำ 658 ราย และสรุป 10 จังหวัดผู้ติดเชื้อในวันนี้สูงสุดได้แก่ อันดับ 1 กรุงเทพมหานคร 4,324 ราย อันดับ 2 สมุทรสาคร 1,869 ราย อันดับ 3 ชลบุรี 1,223 ราย อันดับ 4 สมุทรปราการ 1,147 ราย อันดับ 5 นนทบุรี 790 ราย อันดับ 6 นครราชสีมา 547 ราย อันดับ 7 ฉะเชิงเทรา 540 ราย อันดับ 8 สระบุรี 470 ราย อันดับ 9 นครปฐม 449 ราย อันดับ 10 พระนครศรีอยุธยา 420 ราย และพบผู้ติดเชื้อภายในเรือนจำ 658 ราย ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ